สวัสดีค่ะ Aomsin นะคะ วันนี้ Aomsin ค่ะมารีวิวนะคะ นี่เลยวิธีใช้ของเครื่องม้วนอัตโนมัติไร้สายที่สามารถชาร์จได้แบบ USB นั่นเองค่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่าอยากได้แบบเครื่องม้วนที่มันพกพาได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องแบบว่าเสียบสายเอาไว้แล้วก็ม้วนนะคะ แล้วก็พกพาได้ง่ายน้ำหนักเบาแบบนี้ต้องเครื่องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาใช้ยังไงค่ะ นี่เลยนะคะ ดูที่หน้าจอของเขาก่อนนะคะ สำหรับเครื่องนี้ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่แป๊บนึงนะ นี่เลย เขาใช้แค่ 3 ปุ่มเท่านั้นค่ะ นะคะ 1 2 3 สำหรับปุ่มแรกตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่ม power นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power ตัวนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มในการบวกลบเมนูนะคะ ซึ่งถ้าเราเห็นว่าตัวไหนกระพริบเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวนั้นที่เราจะใช้งานค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ 180 ที่ทุกคนเห็นอยู่ค่ะ จะเป็นอุณหภูมินะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 150 ไปจนถึง 200 องศาเลยนะคะ แล้วก็เวลาค่ะสามารถปรับได้นะคะ ตั้งแต่ 8 ถึง 18 วินาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกดูเมนูกันนะคะ นี่สำหรับตัวนี้ก็ เลื่อนไปได้เลยนะคะ นี่เป็นตัว L ค่ะ เรากดบวกลบ1ทีจะเป็นตัว R แบบนี้ให้เลย ก็สามารถม้วนซ้ายม้วนขวาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็พอเรานะคะกดไปที่ตัวนี้ค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็ได้ หรือองศาเซลเซียสก็ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สามารถปรับได้ตั้งแต่ 150 ไปจนถึง 200 องศานั่นเองค่ะ 150 ถึง 200 องศานะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้ค่ะ นี่เลยที่เขาวิ่ง 12 อยู่นะคะ ก็จะเป็นเวลานั่นเองค่ะ สามารถปรับไปได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ 8 ถึง 18 วินาทีเลย แบบนี้นะคะสำหรับตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบตนั่นเองค่ะ ซึ่งออมเนี่ยใช้งานจริงนะคะ แบตเนี่ยเต็มใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงเองค่ะทุกคน แบตก็จะเต็มแล้วนะคะ คือ ง่ายมากๆเลยค่ะ 1 ชั่วโมงชาร์จเต็มก็พกไปได้เลยค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการใช้ของเขาเป็นยังไงค่ะ ไปดูเลย หยิบผมมา 1 ช่อก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในตัวนี้ แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย รอจนกว่าเขาจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดขึ้นมานะคะ เราก็ดึงผมมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นลอนสวยมากเลย แล้วก็หยิบช่อต่อไปมาเรื่อยๆเลยนะคะ คือง่ายมากเลยอ่ะ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ ดีแล้วเราก็ค่อยๆทำทีละช่อนะคะ คือ ออมชอบตรงที่ว่าเครื่องตัวนี้1ชั่วโมงอ่ะมันก็ชาร์จได้เต็มแล้วนะคะ ก็สามารถพกไปได้แบบทุกที่ทุกเวลาเลยทำที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ชาร์จ USB ได้ด้วย สมมติว่าใครที่แบบอาจจะไม่สะดวกในการชาร์จนะคะ กับปลั๊กก็สามารถชาร์จกับ USB ในรถก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งดึงออกนะ ต้องรอให้เขาแบบดังให้ครบก่อนนะคะ อันนี้ออมตั้งไว้ 18 วินาทีนะคะ จะได้แบบช่อที่แน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ สวยงาม ก็ใช้กดแค่ปุ่มเดียวนะคะ ก็ ง่ายๆเลย ไม่ต้องกลัวแบบมันจะร้อนหรือเปล่า เพราะเครื่องตรงนี้นะคะ คือไม่ร้อนเลย แล้วก็ ตัวเครื่องค่ะ เขาเคลือบด้วยทัวมาลีนนะคะ ก็จะทำให้ผมเนี่ยเงาลอนเด้งอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ ส่วนลอนนะคะจะเป็นขนาด 26 มิลลิเมตรนะคะ ก็เป็นลอนที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ สำหรับออมชอบลอนประมาณนี้นะ แล้วก็ที่ออมชอบให้มันแน่นๆนะเพราะว่าออมแบบชอบให้มันแบบว่าเป็นลอนแน่นๆเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยจะได้อยู่ทั้งวันด้วย คือไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยอะคือแบบว่าแค่เอาผมใส่เข้าไปแล้วเครื่องมันก็ม้วนตืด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 ของมันเองนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าผมมันจะพันด้วย หรือแบบบางคนที่เคยใช้เครื่องม้วนผมปกตินะคะ ก็จะเป็นลอนใหญ่ๆใช่ไหมเวลาเราจับบางทีแบบ มันอาจจะโดนมือทำให้เกิดแผลได้ทำให้ร้อนได้ อันนี้ก็คือแบบลอนมันอยู่ข้างในเลยนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งข้างค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาทำอีกครึ่งหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ความจริงอ่ะม้วนอ่ะมันสามารถที่จะ อย่างที่ออมบอกนะคะว่าเป็น R หรือ L ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนชอบให้มันแบบม้วนซ้าย บางคนชอบให้มันม้วนขวาอะไรเงี้ยค่ะ ม้วนเข้าม้วนออกก็สามารถเลือกได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะทำทั้งหมด2ข้างวิสวยมาก เหมือนแบบไปเข้าร้านเลยอะแต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ก็ไปหาตามกันนะจ๊ะ ใครที่แบบเฮ้ยลอนอันนี้มันดูแบบเด้งไปไหมเราก็สามารถสางได้เลยนะคะ ดูดิสางแล้วลอนก็ยังอยู่นะคะทุกคนสวยมาก สวยจริงๆค่ะ love เลยเครื่องนี้นะคะ สามารถพกไปทำที่ไหนก็ได้เผื่อใครที่แบบหุยบางวันตื่นสายนะคะ แต่แบบตอนเย็นต้องไปปาร์ตี้ต่อก็สามารถพกไปที่ออฟฟิศเนาะแล้วก็ไปทำที่ออฟฟิศได้เลย หรือว่าขับรถอยู่นะคะรถติดใช่ไหมก็สามารถที่จะทำผมของตัวเองได้บนรถด้วยนะคะ สวยมากเลยชอบมากยังไงไปหาตามกันได้นะจ๊ะ